สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Astro 5956 รูปแผนที่คุณก็มีทางเดิน เจอกันอีกแล้วนะคะในคลิปการพยากรณ์ดวงรายเดือนในคลิปนี้ก็เป็นของเดือนกันยายน 2563 เป็นของท่านที่เกิดราศีพฤษภหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน ลัคนาพฤษภชมคลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ แต่หากท่านใดนะคะที่ไม่ทราบว่าตัวเองมีลัคนาอะไรเนาะแต่ต้องทราบเวลาเกิดที่ชัดเจนนะคะ สามารถที่จะ Google ดูได้เนาะเพราะว่าการตัดแบ่งช่วงเดือนช่วงวันที่เนี่ยจะใช้ตามโหราศาสตร์ไทยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะหาได้ด้วยตัวเอง ได้เลยตามเว็บไซต์ต่างๆทั่วๆไปนะคะ แต่คุณต้องรู้เวลาเกิดให้แน่ชัดนะคะ แต่คุณก็สามารถที่จะดูทั้ง2คลิปเลยก็ได้นะคะ ดูเป็นราศีก็ได้ ดูเป็นลัคนาก็ได้ แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกันเนาะ อะไรที่พอจะเป็นประโยชน์ก็เก็บสิ่งนั้นไป เอาไปปรับใช้กันได้ ขออย่างเดียวเลยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นิดนึงเนาะ ขอบพระคุณมากๆเลย เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยเนาะ มาดูว่า ในเดือนกันยายนนี้ มีข้อมูลอะไรจะมาบอกคุณพฤษภกันบ้างนะคะ ใบแรกของคุณพฤษภเนี่ย ใบตัวตนคุณพฤษภได้ 7 เหรียญเข้ามา เหรียญแน่นอนค่ะ มันเกี่ยวข้องกับเรื่องเงิน เรื่องเงินในที่นี้นะคะ อาจจะเป็นตัวเงินจริงๆก็ได้ หรือเป็นเกี่ยวข้องกับมูลค่า มูลค่าในที่นี้มองว่าในเดือนนี้ คุณอาจกำลังจะพิจารณาว่าเรา อยากจะมีการปรับเปลี่ยนอะไร ดีไหมเพื่อเป็นการสร้างมูลค่าให้กับตัวเอง หรือไม่ก็เป็นการสร้างความรู้ความสามารถถ้าสร้างทักษะเพื่อที่จะไปต่อยอดให้กับ มูลค่าในงานที่เราทำก็ได้ เป็นมูลค่าของตัวตนของเราก็ได้ เพราะว่าในสิ่งที่คุณยืนอยู่ณปัจจุบันเนี้ยมันอาจจะเก่าไปแล้วไหม หรือว่ามันอาจจะเป็น ไม่เพียงพอกับโลกที่มันกำลังปรับเปลี่ยนไป คิงเหรียญนะคะ คิงเหรียญอยู่ข้างบนเนี้ยมันก็เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเรื่องของมูลค่าเหมือนกันเลย เหมือนกันเลย มันก็เป็นการตอกย้ำว่าสิ่งที่คุณพิจารณาอยู่เนี่ยทำไปเพื่อความมั่นคง ความมั่นคงของตัวเองก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นความมั่นคงของคนในครอบครัวก็ได้ เป็นคนที่เรา ดูแลอยู่ก็ได้ ระดับคิงเนาะ คนที่เราจะต้องดูแลมันก็เยอะอยู่ เยอะอยู่เหมือนกัน เพราะคุณมองว่าณเวลานี้อย่างที่บอกเลยนะคะ มันอาจจะมีความมั่นคง ไม่ค่อยมากเท่าที่เราต้องการ หรือว่าความมั่นคงมันเริ่มหดหายไปหรือเปล่ากับสถานการณ์โลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปทุกวันทุกวันทุกวันซีเรียนเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของปัญหานะคะ มันเหมือนกับณเวลาเนี้ยถามว่าคุณพอจะมีความมั่นคงอยู่ไหมมีอยู่นะคะ ความรู้ความสามารถคุณมีแน่นอนล่ะ แต่มันก็เป็นเหมือนกับปราสาททรายที่ ถ้าเกิดเจออะไรแรงๆเข้ามานะคะคลื่นลมฝนพายุเนี่ยมันก็หายง่ายมันก็พังทลายง่ายๆนั่นก็เลยเป็นที่มาว่า คุณพฤษภกำลังจะพิจารณาอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่ากับสถานการณ์ณเวลานี้หรือว่าที่เรายืนอยู่ตำแหน่งที่เรายืนอยู่ณตรงนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างอยากจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่ามีการปรับตัวอย่างที่บอกนะคะ Temperance เนี่ยมันคือการหาจุดสมดุลละ เราอาจจะมีความรู้น้อยไปหรือว่าเราอาจจะมี ศักยภาพน้อยไปหรือเปล่าอยากจะเรียนอะไรเพิ่มเติมเรียนได้เลยนะคะนี่ ควีนดาบเข้ามานะคะมันแปลว่าการที่เราอยากจะเรียนอะไร เหมือนกับเรียนมากขึ้นก็ได้หรือ เรียนให้มันลึกลงไปก็ได้เพื่อที่จะไปต่อยอดให้กับงานของเราให้กับ สถานภาพของเราเป็นไปได้และการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้มันมาแล้วจริงๆนะคะ Death เข้ามาเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนแบบขาดไปเลยก็ได้นะ Death แปลว่าการ เปลี่ยนรูปเป็นการจบสิ่งเก่าๆเดิมๆที่มันผ่านไปแล้วนะคะ เพื่อที่จะเริ่มของใหม่ได้เลยเอาเป็นว่าในเดือนนี้นะคะถ้าเกิดคุณพฤษภอยากจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรให้กับตัวเองเพื่อความมั่นคงที่มันมากขึ้นทำได้เลยนะคะวางแผนไว้ได้เลยเนาะ คิดไว้ได้เลยบางท่านอาจจะเปลี่ยนชีวิตไปเลยก็ได้นะ Death เนี่ยการเปลี่ยนมันก็ขาดอย่างที่บอกนะคะเปลี่ยนชีวิตคือก่อนหน้านี้อยากจะ ไปอยู่ต่างประเทศก็ได้นะ The World เข้ามานะคะ The World ก็คือโลกนั่นแหละแต่ด้วยสถานการณ์อะไรบางอย่างหรือติดนู่นติดนี่ติดนั่น <laughs> สี่เหรียญก็ยังทำไม่ได้ยังไปไม่ได้ตามที่เราได้คาดหวังเอาไว้เนาะแต่เอาละในช่วงนี้นะคะ มีโอกาสที่จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ค่อยๆวางแผนไปเลยนะคะและการเปลี่ยนในครั้งนี้คุณกล้าหาญมากเลยนะ กล้าหาญที่จะเลือกในชีวิตของตัวเองนี่เห็นไหมคะ ควีนดาบเข้ามากับ Strength เข้ามาคือความกล้าหาญคือความ อดทนและมุ่งมั่นเพื่อที่จะไปสู่จุดนั้นจริงๆโอ้ <laughs> สวยงามเลยนะคะ เข้าเรื่องงานนะคะเข้าเรื่องงานประจำก่อนเนาะโดยภาพรวมเนี่ยคนที่ทำงานประจำณเวลานี้ ก็ไม่ได้เห็นปัญหาอะไรที่มันใหญ่โตมโหระทึกมากนักนะคะนอกจากว่าเป็นความรู้สึกของตัวคุณพฤษภเองนั่นแหละว่าเฮ้ยถ้าเราทำงานตรงนี้ต่อไปความมั่นคงของเรา มันยังจะมีอยู่ไหมนะคะสี่เหรียญเนาะหรือไม่ก็มันเหมือนกับมันจะตันในสายอาชีพของเราหรือเปล่าคุณกำลังจะหาทางพัฒนาศักยภาพของตัวเองเพื่อที่จะไปให้มันสูงขึ้นได้มากกว่านี้บางคนอยากจะเรียนเพิ่มเติมบางคนอยากจะ เปลี่ยนสายอาชีพไปเลยก็ได้ มีโอกาสเลยนะคะ เดสเข้ามาแบบนี้เนี่ย แต่ตอนนี้มันเหมือนกับคุณกำลัง ชั่งใจอยู่ว่าเราจะไปสายไหนดี เราจะตัดสินใจอะไรยังไงดี ค่อยๆคิดกันไปนะคะ ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่คุณเปลี่ยนได้อยู่แล้วล่ะ เพราะว่าเดี๋ยววันที่ 10 กันยาเนี้ย ราหูจากเรือน มิถุนนะคะ ลัคนามิถุนก็จะทับพฤษภแล้ว มันเป็นช่วงที่คุณจะต้องเปลี่ยนจริงๆนั่นแหละ เปลี่ยนแบบเดธอะเปลี่ยนไม่ได้ตายนะคะ <laughs> เปลี่ยนแบบขาดนั่นแหละ เปลี่ยนได้เลย บางคนก็เบื่อละ ไม่อยากจะอยู่ในตัวเมืองแล้วนะคะ อยากจะไปอยู่แถวๆชานเมือง ปลูกผักปลูกหญ้าแบบนี้ก็เป็นการเปลี่ยนเหมือนกัน เปลี่ยนได้เหมือนกัน เอาเป็นว่าเปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้เลยนะคะ คนที่ทำงานประจำ แต่ถ้าเกิดคุณยังอยู่ล่ะ คุณยังอยู่แล้วมันจะมีอะไรเข้ามากระทบหรือเปล่า มันไม่ได้เห็นอะไรที่มันใหญ่โตนะคะ อาจจะมีการนิดหน่อยอยู่ในโครงสร้างของมันแหละ คุณอาจจะได้ไปทำงาน บริษัทเดิมๆ แต่เป็นแผนกอะไรใหม่ๆ ก็ได้ หรืออย่างเดียวเลย ความรู้สึกของคุณที่มันรู้สึกว่ามันจะตันไหม มันไม่ได้มีความมั่นคงแล้วเราอยากจะ ปรับเปลี่ยนเอง ก็ลองดูก็ได้เนาะ คนที่ทำงานประจำนะคะ ต่อมาคนที่ทำงานประจำที่ เกี่ยวข้องกับบริษัท สิ่งทอ บริษัทสิ่งทอนะคะ ทอทุกอย่างเลยเนาะ แล้วก็เป็นคุณหมอก็ได้นะคะ ถ้าอาชีพประมาณนี้ในเดือนนี้นะคะ ก็ อาจจะมีความสั่นคลอนไปบ้างนิดหน่อย นิดหน่อย นิดหน่อย อาจจะมีการเปลี่ยน แผนกก็ได้นะ หรือว่าเปลี่ยนความรับผิดชอบก็ได้นะคะ แล้วก็ High Priestess อยู่ในตำแหน่งของ บทสรุปแบบนี้ อาจจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ แต่คุณทำต่อได้แหละ ทำต่อได้ แต่แค่ว่า มีความไม่พอใจเท่าไหร่ เท่านั้นเอง เท่านั้นเองนะคะ ต่อมาเป็นคนที่รองานใหม่ คนที่รองานใหม่ในเดือนนี้นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีไพ่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนาะ แต่ในเมื่อไพ่เดสเข้ามานะคะ มันคือการจบการเปลี่ยน สถานะ ไปจากคนที่เคยว่างงานเป็นคนที่มีงานทำแล้วเนี่ย เป็นไปได้เหมือนกัน แต่บางท่านเป็นการเปลี่ยนที่ฉันไม่รอละ งานประจำ ฉันจะไปทำธุรกิจส่วนตัวแล้ว อาจจะไปขายของก็ได้นะคะ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นการทำการเกษตรไปเลยก็ได้ เกษตรนี้ทุกแขนงเลยนะคะ จะผักก็ได้ผลไม้ก็ได้ เป็นการเลี้ยงสัตว์อะไรได้ทุกอย่างสิ่งเลย ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่สามารถที่จะทำได้ แต่หากท่านใดที่กำลังรองานใหม่ที่เป็นงานประจำเนี่ย ก็น่าจะมีคนหยิบยื่นข้อเสนอมาให้นะ Temperance เข้ามามันคือการเปลี่ยนแปลงได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีคุณป้าเนี่ยเขาหยิบยื่นอะไรบางอย่างมาให้ แต่ดูหน้าสิคะ <laughs> คุณอาจจะไม่ใช่งานที่คุณพอใจ มันไม่ใช่งานที่คุณอยากได้เท่าไหร่ก็ได้ คุณก็ เลือกอะเนาะในเดือนนี้นะคะ ก็ยังมีการเลือกอยู่ แต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากว่างงาน คุณก็อาจจะลองทำไปก่อนก็ได้ไหม มันอาจจะดีในอนาคตก็ได้ ลองดูก็ได้นะคะ หรือถ้าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับ High Priestess นะคะ เกี่ยวข้องกับงานที่ใช้จินตนาการ การที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ งานคอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะ การออกแบบ การดีไซน์ การ ตกแต่งของสวยๆ งามๆ แล้วก็มีเวลาที่ทำงานไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่ อันเนี้ยสวย อันนี้ทำได้ หรือแม้กระทั่งงานกลางคืนก็ได้นะคะ งานที่ส่วนใหญ่จะอยู่ในเวลากลางคืนซะส่วนใหญ่ คุณมีโอกาสที่จะได้รับงานใหม่เนี้ยแบบเนี้ยมีโอกาสอยู่ มีโอกาสอยู่ แต่ถ้าเป็นสายอื่น อ้าวจริงๆ อันนี้เป็นเกี่ยวข้องกับ คอมพิวเตอร์ก็ได้ โลกออนไลน์ก็ได้เหมือนกันเนาะ แต่ถ้าเป็นงานอื่นๆก็ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เลยนะคะ แล้วไพ่บทสรุปมานั่งเนาะ ยังอาจจะต้องนั่งรอต่อไปไม่เอ่ย แต่ไม่อยากให้เลือกงาน อยากให้มีอะไรก็ทำไปก่อน ถ้ามันยังอยู่ในคำว่าถูกต้องทางศีลธรรมนะคะ ทำไปก่อนได้เลยเนาะ ทำไปได้เลย คนที่รองานใหม่ผ่านไปนะคะ ต่อมาพ่อค้าแม่ขายนักธุรกิจส่วนตัว พ่อค้าแม่ขายธุรกิจส่วนตัวเนี่ย ก็ชัดอยู่เนาะ 7 เหรียญแบบนี้ก็แม่ค้าแม่ขายจริงๆเลย ในเดือนนี้นะคะ คุณ เหมือนกับว่าคุณไม่พอใจกับสิ่งที่อยู่ตรงเนี้ย คุณอยากจะขยับขยายอะไรให้มันมากขึ้นไหม เป็น เหมือนกับ เอ๊ะ ร้านเรามันเล็กไปหรือเปล่า หรือว่าสินค้าเรามันน้อยเกินไปไหม ก็อาจจะหาขยับขยายปรับเปลี่ยนอะไรมาเพิ่มเติม หรือสินค้าที่เราอยู่มันอาจจะไม่ทันสมัย มันอาจจะไม่ทันโลกเขาไปแล้วก็ได้ มีการปรับเปลี่ยนเกิดขึ้นมา สินค้าตัวเก่าไม่ขายและเปลี่ยนละ ไปเป็นสินค้าตัวใหม่ หรือไม่ก็เปลี่ยน พลิกไปเลย ก็จากที่เคย ขายสิ่งเนี้ย ก็กลับไปเป็นขายอาหาร ขายผัก ขาย พืชพันธุ์ที่เป็นการเกษตรดีเลยนะคะ มันคือการปรับเปลี่ยนอันเนี้ยมองว่าทำได้อยู่ แต่ถ้าเป็นสายอื่นนะคะ เป็นนักธุรกิจ เป็นพ่อค้าแม่ขายสายอื่นเป็นคุณหมอก็ได้นะ คุณหมอที่มีคลินิกเป็นของตัวเองนะคะ คุณหมอก็ได้ หรือไม่ก็เป็น ผับบาร์ อะไรที่มันกลางคืนนะคะ ถ้าเป็นธุรกิจกลางคืนเนี่ย ก็มองว่ายังทำได้ดีอยู่นะ มองว่าค่อยๆไปได้เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าตัวตนเป็นเหรียญแบบนี้ยังไงคุณก็มุ่งมั่นเหลือเกินแหละ ในการที่จะหาเงิน บ่อยๆ แล้วเดือนนี้เนี่ยทั้งคิงเหรียญทั้ง7เหรียญน่ะมันสวยอยู่นะ ค่อยๆไปละกันเนาะ แล้วถ้าเป็นธุรกิจอื่นLovers เข้ามานะคะ ถ้าเป็นธุรกิจที่มันเกี่ยวข้องกับความรักเนี่ย ไม่สวยเท่าไหร่เลยเนาะ อาจจะต้องมีการจบไปนะคะ อาจจะต้องวางไปหรือเปล่า เลิกล้มไปหรือเปล่า หรือว่าอาจจะต้องมีการพลิกแพลงสถานการณ์บ้างนิดนึงเนาะ อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับความรักทั้งหมด ถ่ายรูป พรีเวดดิ้ง ก็ได้ งานอีเวนต์จัด แต่งงานก็ได้ เครื่องใช้อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับงานแต่งงาน มันอาจจะต้อง ยืดหยุ่นแล้วล่ะเนาะ ต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างแล้วนะคะ หาโปรโมชั่นไหมคะ หรือว่ามี อะไรอะคูปองหรืออะไรก็แล้วแต่โฆษณาประมาณนี้ค่ะ มันจะต้องปรับเปลี่ยนแล้วล่ะ พอมีใกล้เดสเข้ามามันก็ น่ากลัวอยู่เนาะในเรื่องธุรกิจนี้ ถ้าเป็นธุรกิจอื่นๆ เจ้าของธุรกิจล่ะคะ เจ้าของธุรกิจ ที่สวยเนี่ย ถ้ามันเกี่ยวข้องกับ พืชผักแบบนี้ค่ะ การเกษตรอะ มองว่ามันก็ยังไปได้อะไปได้เลย แล้วก็ถ้ามีโอกาสได้ส่งออกก็ดีเลยนะคะ ส่งออกนอกประเทศอะไรเงี้ยสวยมากเลย ลองดูก็แล้วกันเนาะ พ่อค้าแม่ขายมันก็มีอาชีพที่ยังไปได้เรื่อยๆ แล้วก็มีอาชีพที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรไปบ้าง ค่อยๆวางแผนไปแล้วกันนะคะ ราหูทับพฤษภเนี่ยมันต้องมีการเปลี่ยนแหละ แต่การเปลี่ยนถ้ามันเปลี่ยนที่อยู่ในมือของเรา เราเปลี่ยนเองซะก่อน มันก็จะไม่เป็นผลกระทบมากเนาะ พิจารณาดูนะคะ ต่อมาในกรณีของเรื่องเงินละ เรื่องเงินในเดือนนี้นะคะ 4 เหรียญเข้ามา 7 เหรียญเข้ามา คิงเหรียญเข้ามาแบบนี้ เงินกำลังอยากจะไปลงทุนทำอะไรอยู่หรือเปล่าเอ่ย บางท่านอยากจะไป ซื้อที่นะคะ ซื้อที่เพื่อที่จะทำการเกษตร ก็ได้ หรือว่าจะซื้อที่เพื่อ เก็งกำไร ได้นะในเดือนนี้ หรือไม่เรื่องเงินแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็จะต้องผ่านการพิจารณาอย่างดีแล้วนะคะ <laughs> อย่างดีแล้วนะ นี่คุณต้องพิจารณาให้ดีนะ แต่มองว่าเดือนนี้คุณรอบคอบอยู่แหละ ควีนดาบเข้ามานะคะ อยู่ข้างๆเนี่ยไม่ได้มีการตัดสินใจแบบ ไม่รู้เหนือรู้ใต้นะคะ <laughs> คิดมาแล้วนะไตร่ตรองมาแล้วนะแต่ก็อย่างที่บอกนะคะสี่เหรียญเนี่ยมันเหมือนกับว่า ยังไงก็จะต้องรอบคอบเอาไว้หน่อยหน่อย ถ้าอย่างนั้นมันก็ผ่านไปได้นะคะส่วนเรื่องเงินอื่นๆมีโอกาสที่จะมีโชคลาภไหมมองว่ามีโชคลาภนะ มีโชคลาภได้อยู่นะคะ อาจจะซื้ออายุคนที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะหรือไม่เราก็อาจจะซื้อ กับคนที่พิการก็ได้เป็นผู้หญิงก็ได้นะคะลองดูคุณก็อาจจะมีโชคมีลาภก็ได้นะเพราะว่าตัวตนเป็นเงินแบบนี้เนี่ยคุณจะได้เงินมาจากตัวเองเลย ในเดือนนี้เนาะ ส่วนเรื่องอื่นๆในเรื่องเงินอย่างหนึ่งนะคะด้วยความที่ว่า High Priestess เข้ามาอยู่ในตำแหน่งของ บทสรุปแบบนี้เนี่ยไม่พูดก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าเขามีสุนัขจิ้งจอกเข้ามาเนี่ย มันเหมือนกับ การที่เราอาจจะโดนโน้มน้าวบางอย่าง ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้นะคะมันอาจจะดีเกินจริงก็ได้ในการที่เราจะลงทุนอะไรบางอย่างพินิจพิเคราะห์ให้มากเนาะ อาจจะมีการล่อลวงหรือว่าไปทำอะไรที่มันไม่ถูกไม่ต้องนักแล้วก็ดูเหมือนค่าตอบแทนจะสวยเหลือเกินเนี่ย ไม่ค่อยดีนะคะเฝ้าระวังไว้นิดนึงเนาะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ ต่อมาเอาเรื่องเงินบอกไปแล้วนะคะเงินมองว่าโดยภาพรวมดีค่ะดีสามารถที่จะหมุนไปได้ ต่อมาเป็นเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้นะคะ คุณพฤษภเนี่ยกำลังพิจารณาและว่า ความรักของเราณเวลานี้ กับที่ผ่านมาเนี่ยมันสมน้ำสมเนื้อกันหรือเปล่ากับสิ่งที่คุณได้ดูแลเขาและสิ่งที่เขาตอบแทนกลับมาเนี่ยมันเท่าเทียมกันหรือเปล่าถ้าคุณได้รับคำตอบว่ามันเท่าเทียมกันมันดูแลซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีเนี่ยคุณจะประคับประคองมันต่อไปนะคะแล้วนี่แหละจะอยู่กันนานเนิ่นเลย lovers เข้ามาเนี่ยคุณจะรักมันไม่ได้รักอย่างเดียวมันจะไปถึงคำว่าผูกพันกันเลยนะคะแต่ถ้าคุณพฤษภได้คำตอบมาว่าสิ่งที่เราได้ทุ่มเทไปสิ่งที่ เราได้ดูแลเขาทุกอย่างสิ่งแล้วคุณได้รับคำตอบว่า มันไม่สมน้ำสมเนื้อกันกับสิ่งที่คุณดูแลกับสิ่งที่คุณได้รับเนี่ยในเดือนนี้คุณมีการตัดสินใจอะไรที่มันเด็ดขาดแล้วนะคะสองใบนี้นะคะจะเป็นการถ้าเป็นเพศหญิงถ้าเกิดว่าคุณพฤษภเป็นเพศหญิงเนี่ยจะมีความเด็ดขาดในการตัดสินใจมากเลย Strength กับ Queen ดาบแบบนี้นะคะพอขึ้นมาพร้อมกัน2ใบเนี่ย คือถ้าดี ก็จะอยู่ต่อไปจนแก่นั่นแหละค่ะแต่ถ้าไม่ดีหรือทำอะไรให้คุณพฤษภรู้ว่า ฉัน ไม่มีค่า แค่รู้สึกขนาดนี้คุณจะตัดสินใจเลย แล้วตัดสินใจแบบขาดด้วย ขาดเลยนะคะ โดยเฉพาะคุณพฤษภที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่อยู่ในเงามืดมาตลอด High Priestess นะคะ อยู่ในเงามืดมาตลอด ไม่ได้รับการเปิดเผย ไม่ได้รับการให้ความสำคัญเท่าไหร่ คุณจะตัดสินใจแบบเด็ดขาดละในเดือนนี้ว่าคุณจะยังไงต่อไป แต่มองว่าจบนะคะ มองว่าจบไม่น่าจะไปต่อแหละ ถ้าทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไร้ค่า อันนี้ถ้าเป็นคุณผู้ชายนะคะ ในเดือนนี้เนี่ย ก็อยากให้คุณผู้ชายทราบว่า คุณจะต้องดูแลคู่ของเราให้ดี ให้ดีเลยนะคะ เพราะเขากำลังประเมินเราอยู่นะ แล้วในเดือนนี้คู่ของเราจะมีความเด็ดขาดมากขึ้นเลยนะ รอบคอบนะคะ รอบคอบ ต่อมาในกรณีของคนโสดนะคะ ในเดือนนี้ มีคนเข้ามาแหละ มีคนเข้ามาแต่ดูเหมือนคุณยัง ไม่ค่อยเปิดใจเท่าไหร่ไหม <laughs> มีคนเข้ามาเพราะว่าเนี่ยกำลังพิจารณาอยู่ว่าสิ่งที่เข้ามาเนี่ยเราโอเคหรือเปล่า ก็มองว่านี่คุณอาจจะยังไม่ค่อย ถูกใจเท่าไหร่นัก ก็อาจจะต้องใช้เวลาในการพิจารณานานนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณพฤษภเป็นท่านหญิงระวังไว้นิดนึงนะคะ คนที่เข้ามาหาเราเขาว่างจริงๆหรือเปล่า เพราะว่าแนวโน้มที่จะเป็น High Priestess มันมีสูง คือเราอาจจะได้อยู่ในเงา หรือว่าอยู่ในความลับความเงียบหรือเปล่า ก็ต้องพิจารณาดูให้ดีอีกทีนึงเนาะ <laughs> ดูให้ดีละกันนะคะ ในกรณีของคนโสดเนี่ย มันดูไม่ค่อยมีความมั่นคงเท่าไหร่เลยนะคะ ความรักน่ะ ในกรณีของคนโสดก็พิจารณาเอาจริงๆ คุณอยู่ได้นะ เนี่ยควีนดาบเข้ามานะคะ Strength เข้ามาแบบนี้คุณมีความเข้มแข็งในตัวเองสูง คุณดูแลตัวเองได้ คุณก็เลยอาจจะเลือกมากหน่อยไม่ผิดค่ะ เลือกไปเลย เราคือคนที่มีค่า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาคนที่เขาเห็นค่าของเราเช่นกันเนาะ ต่อมาคนสุขภาพนะคะ สุขภาพในเดือนนี้ มองว่าพอ Death เข้ามากับ High Priestess เนี่ยค่ะ เป็นโรคเงียบนะ โรคเงียบคือโรคเก่า โรคที่มันอยู่กับเรามานานแล้ว แล้วเรารู้ตัวก็ดี หรือไม่รู้ตัวก็ดี ในเดือนนี้นะคะ มันอาจมีโอกาสที่จะกลับมาอีกนะ โรคเงียบก็อาจจะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยร้ายแรงเท่าไหร่ เช่น กระเพาะปัสสาวะก็ได้ที่เราเคยเป็นมานานนะคะ หรือไม่หากท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องของหน้าอกมาก่อน ในเดือนนี้อาจจะต้องมีการตรวจเช็คอะไรมากขึ้นหรือเปล่า แต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นอะไรที่ใหญ่โตมโหระทึกเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า2ใบนี้เนี่ยก็ มันมีความว่าเข้มแข็งเข้ามา ถ้าเจอหรือว่ามีประเด็นอะไรเข้ามาจริงๆ คุณจะ จัดการมันไปได้ด้วยดี คุณจะแข็งแรงมากขึ้น แต่ต้องดูแลตัวเองนะคะ ไม่ใช่ปล่อยปละละเลยกันไปเนาะ เพราะว่าโรคเก่าโรคเงียบเนี่ย ถึงแม้ว่าเดือนนี้มันอาจจะยังไม่ ออกฤทธิ์ออกเดชกับเราเท่าไหร่ แต่ในเดือนหน้ามันก็ ต้องดูกันอีกทีนึงละกันนะคะ เอาเป็นว่าเรื่องโรคเก่าที่เราเคยเป็นนั่นแหละ กระเพาะปัสสาวะอักเสบก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ เป็นเรื่องของหากท่านใดที่มีเรื่องของอารมณ์แปรปรวนอยู่แล้วเนี่ย ก็ต้องดูแลตัวเองให้มากนิดนึงนะคะ โดย ถ้าเป็นโรคอื่นๆก็ไม่น่าจะมีอาจจะเป็นเรื่องขาก็ได้ กระดูกนะคะ กระดูกเนี่ย แล้วก็เนี่ยไพ่ใบนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าเขาจะแข็งแรงเนาะ แต่ว่า ช่วงขาเขาดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เอาเป็นว่าอาจจะมีปวดขาบ้าง ปวดหลังไปบ้าง ก็นิดนึงละกันนิดนึงนะคะ ต่อมาก็น่าจะมีประมาณนี้นะ ไม่น่าจะข้ามประเด็นไหนไป เอาเป็นว่าโดยสรุปภาพรวมนะคะ คุณพฤษภจ๋า เป็นเดือนของการพิจารณานะว่าณที่เราอยู่ตรงนี้เราพอใจแล้วหรือยัง อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรให้มันทันโลก ทันเหตุการณ์ ทันสมัยหรือเปล่า ถ้าเกิดคุณคิดว่ามันไม่ได้มีความมั่นคงกับตัวของคุณเท่าที่ควร เปลี่ยนเลยค่ะ เปลี่ยนเลย คิดหา การเรียนใหม่ๆก็ได้นะคะ หรือไม่ก็เป็นการสร้างทักษะของตัวเองให้มันมากขึ้นก็ได้ ลองดูเพราะว่า มองว่าเปลี่ยนแล้วมันดีขึ้น มันดีขึ้นนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ เขาจะให้เสริมนะคะว่าจะมีอะไร เพิ่มเติมอีกหรือเปล่า สำหรับคุณพฤษภในเดือนกันยายน 2563 นี้นะคะ ขอพูดเรื่องดีงาม <laughs> ขอพูดเรื่องดีงามก่อนนะคะ ไปนี้นะคะมันคือการได้เริ่มต้นทำใหม่ มันเริ่มต้นอะไรใหม่ๆก่อกำเนิดสิ่งใหม่ๆ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะทำอะไรใหม่ๆในช่วงเวลานี้นะคะ มันเป็นโอกาสนะ มันเป็นโอกาสที่ เราเหมือนกับได้กำเนิดเกิดใหม่ อีกครั้งหนึ่ง มันคือการเปลี่ยนแปลงค่ะ การไปใช้ชีวิต ต่างประเทศก็ได้ การไปใช้ชีวิต ชานเมืองก็ได้นะคะ เพราะว่า death เนาะมันคือการเปลี่ยนรูปก็ได้แบบนี้ เพราะฉะนั้น มีโอกาสแล้วค่ะ เป็นโอกาสกำเนิดใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้ว ก็ ให้มัน ยังไงดีมาให้มันเป็นการเปลี่ยนที่อยู่ในมือของเราดีกว่าที่จะต้องเจอสถานการณ์อะไรเข้ามาบีบแล้วกันเนาะต่อมานะคะไพ่ใบนี้ มันคือการที่เราบางครั้งเราทุ่มเทอะไรบางอย่างไปโดยที่มันทำให้เราเสียเวลาเปล่ามันอาจจะไม่ยังไงดีมันเหมือนกับการเราขยันผิดที่ขยันผิดทางการทุ่มเทอะไรที่มันเสียทั้งเวลามันเสียทั้งเงินแล้วมันไม่ได้ผล ที่เป็นจริงเป็นจังออกมานะคะ ลองดูเนาะว่าณเวลานี้สิ่งที่เราทุ่มเทอะไรบางอย่างไปเนี่ย มันทำให้เราเสียเวลาหรือเปล่าดูในลักษณะของไพ่ผู้ชายคนนี้นะคะ เขาเหมือนกับกำลังจะชุบชีวิต คน ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมคะเขาสละทั้งเวลาสละทั้งเงินสละทั้งมันสมองอะไรทุกอย่างเนี่ยเพื่อที่จะชุบชีวิตคนมาอีกทีนึงเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้น ก็ลองดูว่าในสิ่งที่เราได้ทำอยู่ณเวลานี้เนี่ยมันมีการพัฒนาได้หรือเปล่าถ้าพัฒนาได้ไปต่อค่ะถ้ามันพัฒนาไม่ได้ หยุดแล้วก็เปลี่ยนเส้นทางดีไหมอีกอย่างหนึ่งนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยจะแปลว่า เป็นศาสตร์โบราณก็ได้ด้วยความที่ว่าพอมีไพ่ High Priestess เข้ามานะคะในเดือนนี้คุณพฤษภจะเป็นคนที่มีเซนส์แรง เซนส์แรงมากๆเลยบวกกับ Death เข้ามาแบบนี้มันก็จะมีความเข้มข้นขึ้นมากมากขึ้น หรือบางท่านจะสนใจในเรื่องศาสตร์โบราณอยากจะเรียนอะไรเกี่ยวข้องกับศาสตร์โบราณมากขึ้นทำได้อยู่นะคะเช่นการนวดก็ได้นวดก็เป็นศาสตร์โบราณเนาะ2เป็นเกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์ได้หมดได้หมดแต่อยากให้อยู่ในเส้นทางที่มันถูกต้องนะคะไม่อยากให้มันอยู่ในสายดำอยากให้อยู่ในสายขาว มากๆการเรียนโหราศาสตร์ดีนะคะดีนะแล้วคุณมีเซนส์ด้วยนะในเดือนนี้ คุณเรียนได้แต่ไม่อยากให้เป็นตาคนเนี้ย <laughs> แต่คนนี้เขาถ้าเป็นในเรื่องของเวทมนต์เรียนศาสตร์อะไรมันจะเป็นศาสตร์ที่ เป็นศาสตร์มืดแล้วกันเนาะมันจะไม่ค่อยดีมันจะมีผลตีกลับ หาเราไม่ค่อยสวยเท่าไหร่พิจารณาดูเนาะนะคะเรียนได้นะคะศาสตร์โหราศาสตร์ต่อมาเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์และ อย่างที่บอกเลยนะคะว่าในเดือนนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นเดือนที่ เป็นจุดตัดและว่าเราจะไปต่อกับคนนี้ดีหรือเปล่าหรือว่าเราจะพอแต่เพียงเท่านี้แต่มองว่าโดยส่วนใหญ่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะเป็น โมโหกันโกรธกันก็สามารถที่จะกลับมาคืนดีได้ ปรับความเข้าใจกันได้เลย ส่วนคนที่กำลังรอคู่ คนที่โสดแล้วกันเนาะคนที่โสดมีโอกาสไหม มีเลยอาจจะมาจากในมาต่างชาติก็ได้นะคะมาจากต่างถิ่นแดนไกลได้หมดเลยอาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าเราหรือว่ามีการแตกต่างกันมากหน่อยเห็นไหมคะไพ่ใบนี้มันเหมือนกับมีการความแตกต่างกันแต่สามารถผสมผสานกันได้อย่างลงตัวก็ได้เช่นกันเพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะคะมีสิ่งที่ดีๆมากมายเข้ามาแต่ก็ยังคงจะต้องมีสิ่งที่ต้องระวังเอาไว้นิดหน่อยนิดหน่อยนะคะใช้สติและใช้ปัญญาของเรา ในการเลือกเดินแล้วกันเนาะบอกย้ำๆทุกคลิปเลยนะคะว่าดวงเนี่ยก็เป็นแค่แนวโน้มดวงมันก็เป็นแค่ทำให้เราได้รู้เลี่ยงเอาแล้วก็เข้าใจหรือว่าวางแผนแต่ไม่ได้สามารถที่จะกำหนดชีวิตของเราได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราเองนี่แหละค่ะเป็นตัวกำหนดชีวิตของเราเองการกระทำของเรานี่แหละสำคัญที่สุด ก็หวังเหลือเกินนะคะว่าในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคุณพฤษภบ้างเอาไปปรับใช้นะคะเอาไป วางแผนกันได้เนาะก็คลิปนี้นะคะขอจบแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้า กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นิดนึงนะคะเจอกันใหม่เดือนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ